สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้เราก็ได้เวลาที่จะไปรับไม้แป้นเรานะครับ สวัสดีตอนนี้เราอยู่ช่อง Thai Elephant Camp นะครับผม ก็เหนื่อยครับผม เราเดินทางมา อ่ะถึงก็ลื่นนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าก็เริ่มมืดๆแล้วนะครับผม เหมือนใกล้ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ โอ้โห ดูดิ เห็นไม้แป้นเราหรือยังครับ มีด้านบนนะ เลี้ยวหัวอยู่นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ ได้เวลาที่เราจะไปรับแม่แป้นเรานะครับ และวันนี้เราจะมาให้ เอฟ ซี มาดูว่าผลงานของแม่แป้นเราที่เราไปผูกกันตอนบ่ายๆนะครับ วันนี้นะ ก็ไม่ได้ผูกตอนเช้ามากเท่าไหร่นะครับ เราจะไปดูกันว่าแป้นเรากินหญ้าบริเวณที่เรา ให้แม่แป้นอยู่ แล้วก็มีหญ้า แล้วก็แป้นเราจะได้กินเยอะขนาดไหนนะครับ เราไปดูผลงานกันหน่อยนะครับ วันนี้ว่าจะกินเยอะไหมครับผม โอเคนะ วันนี้เราก็มี เอ่อของฝากด้วย นะครับ นี่ มะละกอหนึ่งลูก นี่ <laughs> ไปเด็ด ตรงนู้นมานะครับ เห็นสุกไหมลูกเดียวนะฮะ ก็ ก็ก็อยากจะกินนั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรเราให้ให้แป้นดีกว่า เพราะว่าแป้นจะอยู่ในป่าทั้งวัน อ่า ครึ่งวันวันนี้เราก็รางวัลไม่มีนะครับ นอกจาก มะละกอนะครับ โอเคครับ ไปเลยนะครับผม ไปดูว่า แม่แป้นเราจะกินเยอะขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ เราเดินทางไปหาแม่แป้นเราดีกว่านะครับ นั่นไงใครเอ่ย นู่น อยู่ใต้พุ่มไม้นะครับ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับผม นู่น ใครเอ่ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ได้ยินกันไหม ได้ยินหรือเปล่า สวัสดีค่ะคนสวย กินอิ่มไหมเปล่าวันนี้ อิ่มไหมลูก อิ่มไหมแป้น แป้นอิ่มไหม โอ้โห ได้ยินเสียงช้างนี่ดังกว่าแป้นอีกนะ นะแป้นกินอิ่มไหมลูก พ่อถามได้ยินหรือเปล่าเนี่ย อิ่มหรือเปล่า อิ่มไหม อิ่มเหรอ อิ่มหรือเปล่าลูก โอ้นะครับ ตอนนี้เราต้องอ้อมนะ ไม่มีเส้นทางเดินนะครับ นี่ไงดู ดูดูคนสวยเรา อ๋ออยากกลับบ้านหรือยัง อยากกลับบ้านหรือยังคะ ฮะ อยากกลับบ้านหรือยัง กลับบ้านไหม กลับบ้านไหมลูกฮะหิวยัง แป้นหิวไหม พ่อมีของฝากให้นะ โหดูดิครับ อ้าวมาอยู่ในป่าท้องก็ ปกติดีนะครับคือท้องเขาไม่ใหญ่ประมาณตรงนี้แหละแป้นเรา นี่ หุ่นเขาเป็นช้างที่หุ่นเล็กนะถึงจะกินเยอะขนาดไหนก็หุ่นเขาจะไม่ ไม่ป่องมากเท่าไหร่นะเวลากินอิ่มก็ประมาณเท่านี้แหละนะครับผม อันนี้คือ กินน้ำก็อาจจะ ป่องกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่ามาอยู่ในป่ายังไม่ได้กินน้ำเลย อันนี้เราก็มารับนะครับผมนะอร่อยไหมจ๊ะอยู่ในป่าอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก แป้นอร่อยเหรอชอบไหมลูก ฮะชอบเหรอ โอ้พรุ่งนี้มาอยู่ไหมพรุ่งนี้อยู่ป่าไหม มาอยู่อีกไหม อ๋อวันนี้กินเยอะไหมลูกเยอะไหม พ่อพ่อไปดูผลงานก่อนได้ไหมว่าแป้นกินเยอะเปล่า อ่ะให้พ่อดูก่อนนะ โอเคนะให้พ่อดูก่อนนะ โอเคนะครับเราไปดูผลงานแป้นหน่อยนะครับทุกคน อ่ะแป้นอยู่นี่ก่อนลูกอ่ะ ดูหน่อยนะครับนี่โซ่เรา โอ้วันนี้สนาม คือเป็นสนามหญ้าไปเลยนะครับทุกคนนะ ดูดิ มาดูผลงานแป้นหน่อยนะครับทุกคน แป้นอยู่นั่นก่อนลูก อ่ะโอ้โหนะ อยู่ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งลูกไม่ต้องมา ให้พ่อดูผลงานก่อนอยู่นี่แหละ โอ้โหนะครับนี่ อึนางโอ้เรียบเลยนะครับผม นี่แถวนี้เรียบเลยนะ เห็นไหมครับผมเป็นสนามหญ้าไปเลย อ่ะซูมละเขาไม่เดินขึ้นไปแล้วนะครับผม เรียบเลย นี่นะครับ สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีจ้า ถอยกันลูกถอยกันถอยกันถอย ถอยก่อนค่ะถอยก่อน อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะลูกสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน อ้าววันนี้อิ่มไหมเปล่าอิ่มเปล่าวันนี้อิ่มไหมอิ่มไหมลูก อ๋อแป้นอยากกินแล้วเหรอ หิวยัง อ่ะวันนี้เราก็จะมาปอกแล้วกันนะมีลูกเดียวแต่เราก็อ่า พิถีพิถันหน่อย อ่ะก็อยากจะปอกให้แป้นหน่อยนะครับผมนะ มะละกอเรามีลูกเดียวนะแป้นมีลูกเดียวนะลูก นะ พ่อปอกก่อนนะ จ้าแป๊บหนึ่งนะจ้าแป้น แป้นรอนะลูกแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับสวยไหมสุกนะครับผม นี่นะครับผมสุกมากเลยนะครับมาสวัสดีค่ะกันเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับไปยัง สวัสดีค่ะไอซียัง สวัสดีค่ะสวยแล้วสวัสดีค่ะ โอ้โหแป้นหิวแล้วค่ะ นะเราเราปอกหน่อยแป๊บหนึ่งลูก โอ้นะครับนี่นะเป็น มะละกอนะครับปลูกเองนะครับไม่ได้เป็นไม่ได้ซื้อที่ไหนนะครับ ปลูกหลังบ้านหลังกระท่อมเรานี่เองนะครับผม นะครับ อ้าวให้พ่อป้อนหน่อยค่ะอ้าปากหน่อยค่ะ อ้าปากหน่อยโอ้โหทำไมลิ้นดำจังเลยลูกหืม นะเป็นไงอร่อยไหมคะ อร่อยหรือเปล่า ฮะอร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ บนอ้าปากหน่อย อืม อร่อยมากเลยนะอร่อยเปล่า ชอบไหมลูก ชอบเปล่าไหม ชอบหรือเปล่า อืม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูลิ้นแม่แป้นเราหน่อยว่า ลิ้นทำไมลิ้นดำจังเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้มาดูลิ้นหน่อยดูลิ้นแม่แป้นเราหน่อยค่ะวันนี้อยู่ในป่านะครับอ่ะแป้นบนหน่อย บนไหนเราลิ้นหน่อยค่ะลิ้นทำไมลิ้นดำจังเลยลูกโอ้ดูครับ ดูลิ้นดำมากเลยนะนะกินอะไรมาลูกหืม หนูกินเปลือกไม้เหรอลูก ใช่ไหม อ๋อถอยกันถอยกันถอยกัน โอ้โหนะครับลิ้นดำมากเลยนะครับผมแม่แป้นเรานะอร่อยไหมชอบเหรอแป้นชอบไหม ชอบหรือเปล่าลูก หืม แป้นชอบเหรอ โอ้นะกลับบ้านเนาะ กลับบ้านหรือยัง อยากกลับบ้านไหมบนหน่อย แป้นอยากกลับบ้านแล้วนะครับดูนะฮะลิ้นดำมากเลยนะ ดูดิโอ้โหนะ นี่มีขนายนะครับ โอ้โหขนายแตกนิดนึงนะอยู่ในป่าดูดิ นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาแป้นเรากลับบ้านนะครับผมตอนนี้บรรยากาศก็ดูดิครับ ท้องฟ้ารู้สึกว่ามืดๆนะวันนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะฮะ นี่ธรรมชาติมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาแป้นเราไป ไป ที่นอนของเขานะครับที่ปางนะครับไปกินหญ้าที่ปางต่อนะครับผมแล้วก็ อยู่ที่ปางนะครับในโรงนะครับไปหลับตรงที่ปางนะครับพรุ่งนี้เช้าเราอาจจะเข้าป่าอีก อีกวันหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้มีธุระที่ไหนนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านนะแป้นเนาะกลับบ้านนะลูกกลับบ้านยัง หืม กลับบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยังลูก โอ้นะครับเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับผม กลับบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยังลูก หืม แป้นอยากกลับบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวไปกลับบ้านนะครับผม เอานะครับตอนนี้เราแกะโซ่แล้วนะเหลือแต่โซ่ก้อมนะฮะเราจะไป ไปที่หลักแป้นแล้วนะครับจะไปนอนแล้วนะแป้นกลับบ้านหรือยัง กลับบ้านแล้วเนาะ ไปลูกไปเร็วลงไปเบนไป ไปลงไป ไปลูกไป ไปลงไปเออน่ะไป ไปลงไป ไม่ขี่แล้วนะวันนี้เดินไปไปลูกไป อย่าอย่าโอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยไป <laughs> นี่นะครับเราก็จะกลับบ้านกันก็ นี่แวะนิดหน่อยนะครับถือว่าท้องก็ถือว่าอิ่มแล้วนะประมาณแป้นเราเท่านี้แหละ ถือว่าอิ่มของเขาแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีนะครับผม บรรยากาศสดชื่นมากวันนี้นะครับอากาศดีครับผม